หลวงพ่อ ถ้าหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์จริง ผมอยากได้ไก่หางห้าเส้นไว้ใช้สักองค์หนึ่ง
ปาฏิหาริย์มันคืออะไรครับ
ก็มีพรรคพวกผมมาจากสุราษฎร์ธานี
ครับ
สุราษฎร์
เขาเห็นผมลงหลวงพ่อปานเนี่ยคู่หนึ่ง
หนังสือเนี่ย
ในหนังสือ
อ่ะ
เขาก็โทรมาหาผมเขาบอกว่าตีไว้เท่าไหร่ผมก็เปิดไปตอนนั้นเท่าไหร่คู่นั้นไปประมาณสามแสนหรือเท่า
โอ้โห
งามนะ
งามงามงาม
งามงาม
ก็เราจริงๆก็ไม่อยากขายเขาบอกว่าแต่อันนี้เขาเขาคงจะมีปาฏิหาริย์อะไร
อ่ะ
แต่คนคนนี้นะ
ครับ
เดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรแล้วเขาก็ถามซื้อเราก็มาเจอกันที่เดอะมอลล์บางแคเขาก็มาจากสุราษฎร์แต่ว่าเขาไปไหว้หลวงพ่อปานก่อนแล้วก็นัดผมซื้อเสร็จปุ๊บผมก็ไม่อยากขายบอกรถเท่าไหร่ถ้ารถผมไม่ขายเลยนะ
ครับ
ผมจะเก็บแล้วเขาบอกใจเย็นเอาผมก็กำพระสององค์นั้นของหลวงพ่อปานอธิษฐานที่ว่าหลวงพ่อ ถ้าหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์จริง
อืม
ผมอยากได้ไก่หางห้าเส้นไว้ใช้สักองค์หนึ่ง ขายแบบเสียดายนะก็ขายเข้าไปเสร็จปุ๊บผมก็กลับบ้านไปอาบน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็มีเจอไปถึงบ้านปุ๊บไอ้ป๋องอ่อนนุชเพื่อนกันนะครับโทรมาบอกว่าหลวงพี่มี
ครับ
เหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนเนี่ยสวยแชมป์เลย
อ่า
ห้าหมื่นบาทเอาไหม
เอา
ไอ้สัตว์เอ้ยมึงตายกูแน่นอน
เพราะตอนนั้นขายได้เท่าไหร่
ขายได้เป็นแสน
อ๋อ
หลวงปู่รอดบอกสวยแชมป์เลยนะ
ครับ
เดิมๆพอไปถึงปุ๊บมันเดิมๆจริงแต่ว่ามันหล่อแล้วทะลุ
อ๋อมีรูมีรู
มีรู
เออแล้วบอกไม่เอาเราก็บอกไอ้ซื้อมันสี่หมื่นมันไม่ขาย แล้วมันก็หยิบในกระเป๋ามาเงี้ยมาวางปับ ที่มือโขนหัวลุกหมดเลย
ก็คือองค์นี้เลยเหรอ
องค์นี้ เออ
คือองค์นี้นะ
นี่
องค์นี้
องค์ในตำนาน
ที่ที่อธิษฐานไว้ใช่ไหม
แล้วก็เท่าไหร่ห้าหมื่นไม่ลดเอ้ยมึงอย่าล้อเล่นนะลดหน่อยถ้าลดผมไม่ขายเหมือนกันไหน
เออ
แล้วก็บอก
โดนบ้างไอ้นี่โดนบ้าง
มึงใจเย็นๆแล้วมันก็แถมอะไรมานางกวักอ่านางกวักกันเป็นหล่อเล็กๆอ่ะ
เออ ครับ
อ่า
วัดสุทัศน์ก็ขายได้ประมาณหมื่นกว่าบาท
อ่า
แล้วก็หยิบมาใส่กระเป๋าจ่ายแม่งห้าหมื่น
อ่า
มาขอสดก็จ่ายแม่งสด
ที่สรุปก็คือปาฏิหาริย์เนี่ยก็คือที่เตี่ยบอกว่าอธิษฐานแล้วขอให้ได้ห้าเส้น
เออ
แล้วก็ได้จริง
ได้เลย
ได้แล้วได้ไหมล่ะ
ได้
ได้จริงๆ
ๆได้
ได้จริงได้ขายวันนั้นอีกวันหนึ่งได้เลย
คืนนั้นเอง
โอ้
คืนนั้นเลยคืนนั้นก็ได้เลย
ขายตอนเย็นขายตอนเย็นประมาณกลับถึงบ้านเนี่ยประมาณหกโมงกว่าไม่เกินทุ่ม
อ่า
ไอ้ป๋องอนุมันก็โทรมาว่าได้อย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้บอกว่ามีหลวงปีไก่นะ
อ่าบอกว่าหลวง
อ่า
หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน
ปู่รอด
อ๋อไปดูหลวงพ่อรอดแต่ว่าได้ไก่มา
เออ
นี่นะครับ ประสบการณ์นะครับ อภินิหารหลวงพ่อปานจาก
ที่ขอแล้วได้จริง
เรื่องจริง
เตี่ยนันท่าพระจันทร์
แล้วก็ แล้วก็
ๆนะ
มาวันแรกไปทำตลับศักดาที่ท่าพระจันทร์ไอ้วัดให้สามแสน
ครับ
โอ้
วันแรกเลยนะ จากซื้อห้าหมื่นได้ของแถมมาด้วยอันหนึ่ง
เออ
สามแสนละทีเนี้ยมีสามแสนละ
มันให้สามแสนก็บอกว่าไม่ขาย
สามแสนยังไม่ขาย
จานก็เลยบอกว่าเอาไว้ก่อนก็ทำตลับศักดาเก็บไว้แล้วลงไปไอ้ป๋องก็ถามมาบอกแล้วก็ขี้เกียจรำคาญบอกขายมาเลเซียไปแล้ว
อ่า
ขายไปเท่าไหร่ก็บอกขายไปแปดแสนตอนนั้นน่ะมันให้ไปตามร้าน
แล้วสรุปว่าตามไหม
ผมไม่ได้ขายผมไม่ได้ขายไง
ผมอำ
แล้วองค์แล้วองค์นี้อยู่ไหม
อยู่
ตอนนี้อยู่ไหม
อยู่
สรุปว่าให้ไปตามเนี่ยก็ไม่ได้เอามาขายเขา
เอางี้เอางี้ได้ไหม
ไม่ใช่ผมบอกว่าขายเข้าไปแล้วให้ผมไม่ตามแต่
อ่า
เพราะ
ผม
อ่า
เตี่ยไม่อยากขาย
ไม่อยากขายไง
เพราะว่าเป็นองค์ปาฏิหาริย์
อ๋อ อ๋อเข้าใจละ
เออ
แล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อปานที่วัดบางน้ำโพไป
เอา
อ่า
ไหว้ไปทำบุญ
เอาเอางี้ได้ไหมเดี๋ยวครั้งหน้าผมขออนุญาตชมได้ไหม
องค์เนี้ย
อ่
แล้วผมจะดู
เออ
า
แล้วผมก็จะวางตามฉายาชมดูวางได้ไหม
ชมดูวังได้นะไม่มีปัญหา
เออ
โอเคนี่ปาฏิหาริย์นะครับอ่า
โอเค แล้วเดี๋ยว
โอเคโอ
ครับเตีย
นะครับ
เคสวัสดี
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะเทปหน้านะรอดูหลวงพ่อปานในองค์ปาฏิหาริย์นะ
เอ อ
ดูองค์จริง
ดูองค์จริงดูองค์จริงอ่า
เออ เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs>